ชกได้ไหมชกได้ไหม ชกได้นะก็มาให้ชกต่อนะ นี่แตกนะ เป็นว่าเพชรดำไก่ย่างห้าดาวชนะไปนะ แม่ทำเสียวปลายยกห้านะทำเสียวปลายยกห้าเลยนะ
น่ากลัวเลยนะครับของเพชรดำ
ปลายยกห้านี่ถือว่าเสียวเลยนะ
แต่ทีนี้ครับเกิดแผลแตกยกห้าถ้ามายกสี่นี่อาจจะออกอีกอีกอย่างเลย
แม่เหลือ
โอ้โหเรียกว่าเลือดแล้วเลือดเลยนะจอร์จ
ครับวันนี้ก็ว่าได้ ช่วงนี้นี่เดี๋ยวเรามีบรรยากาศชั่งน้ำหนักมวยโลกมาฝากกันด้วยนะครับเดี๋ยวไปรับชม วี ที อาร์ เลยครับเพิ่งชั่งเมื่อช่วงบ่ายๆที่ผ่านมา บี บี ซี เอเชียครับ
ทีเดียวแล้วก็ไปหาหมอทีเดียวหรือไง เย็บเย็บก่อน
ครับนี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับในศึกยอดมวยโลก
หลายแขนนะเนี่ย
มีการอุ่นเครื่องของแชมป์โลกหนึ่งในสองของคนไทยนะครับปัญญาประดับศรีครับก็จะอุ่นเครื่องครับกับนักมวยไทยด้วยกันครับทองชัยลูกหมากรถยนต์
สวัสดีครับ
หนึ่งนะครับแล้วก็คู่เอกครับก้องฟ้า ซี พี เอส ป้องกัน
เป็นไงบ้างครับเพชรดำ
เอาเลยเลยเดี๋ยว
เฮ้ยจังหวะแตกเป็นไง ตอนเป็นไงจังหวะแตกมันเกิดอะไรขึ้น
ศอก
เปลี่ยนครับ
จังหวะเราเปิดหน้านิดนึง
อ๋อเหรอ
อ๋อ
คิดว่าเขาจะมาจับในเว้ยเขาจะมาจับกับกลายเป็นโดนศอกแทนศอกใช่ไหมโดนศอกนะโอเค
ดำนะฮะ ก็ถือว่าสู้กันแบบ สุดสุดๆเลยนะครับนี่คือเป็นคู่เอกมวยมันศุกร์นะฮะเจ้าเพชรดำก็ชนะคะแนนนะ
ประมาณเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ ประมาณสัก
สิบเถอะ
แผลเดียวนะโดนแผลเดียวนะ
น่าจะมีกว่าสิบกว่าสิบ
กว่าสิบวะ ครับอ๋อ เยอะนะพอได้เย็บเย็บสด
เยอะอยู่เลือดเยอะอยู่แต่เยอะ
เดี๋ยวน้ำมาขวดนึงเลยฟิว
เอา
เอามา
ไม่จำกัด
เลือดไหลเยอะน่ากลัวมากเลย
เอาไปดำขอบคุณใครบ้างวันนี้
มันจะเป็นคนเสียบอสทีมงานพี่ยินดีครับแล้วก็เสียแบงค์
โอเคครับผมอ่าเดี๋ยว
เกมมันโจ้งเกมมากครับ
ไม่พอใจ
ที่ว่าเราทำต้องทำได้ดีกว่านี้
คาใจไหมครับน้องวันนี้ แล้วแผลตรงนั้นมุมมุมมองของน้องที่น้องชี้ให้หมอดูอ่ะคือน้องคิดยังไงอยู่ตอนนี้
อ๋อ ถ้าถ้าสมมติเปลี่ยนเป็นยกสี่คิดว่ามีสิทธิ์มีสิทธิ์กรรมการ หมอหมอน่าจะไม่ให้ชกต่อนะครับ
เลือดเยอะมากเมื่อกี้ ยกสี่
ไม่ต้องมากมันมีอีกนาทีนึงก็ได้ลุ้น
ครับ
วิทยานะครับ
โดนแล้วหน้าถอดสี
แต่มันเหลือเวลา พอจับดูเวลาก็เดินเรื่อย เวลาไม่เยอะเดินเรื่อยตอนหมอดู พอจะเต็มก็
อ๋อครับช่วงช่วงนั้นก่อนที่หมอจับกี่กี่วิครับ
เราเหลือเหลือ
อ๋อยี่สิบสองวิ
แต่ว่าเราทำไม่หยุดนะ
อ๋อครับครับ
ที่จริงมันต้องหยุด
อันนั้นผมไม่ทราบเลยครับ
เออกติกาต้องหยุดนะเวลาหมอจับ
น่าจะหยุดครับไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่ไม่ไม่ทันสังเกตเหมือนกัน
เพราะเพราะเวลามันไปเรื่อยๆนะ
ครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่ากติกาเราไม่
แต่ว่าน้องเขาต้องชื่นชมนะหัวใจเขาสู้นะจากที่มวยยกสี่เราทำไม่ได้แล้วพยายามที่จะทำจนวินาทีสุดท้ายครับน้องชายวันนี้มีคาคาใจไหมหรือว่าอยากจะแก้มือไง แก้มือพิกัดไหนครับพี่วิทย์
ก็ถ้า เรื่องลงมาหน่อยสามสองสามสามว่าต่อแล้วปอนด์
สามสาม ต่อให้เราสักปอนด์ครับ
เพราะเด็กมันอืด
ครับผม
อ่ะขอบคุณใครบ้างวันนี้อ่าเจ้าพลอยเอาว่า
อ่ะขอบคุณครับ
ครับวันนี้ก็ข้อโตกันครับผม
กันใหม่
ครับ
อืดไปนิดนึง
ถึง
ทำเต็มที่แล้ว
ครับ
อ่าเต็มที่แล้ว
อ่ะพี่วิทย์นักมวยควักอะไร
ครับ
มีนักมวยในในสังกัด
ครับก็วันที่ยี่สิบเจ็ดกว่าเชียร์มองคลีด้วยนะครับชิงแชมป์มวยรอบม้าบินนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็แชมป์ก็ได้รางวัลเยอะครับ
ครับฝากเชียร์ด้วยนะครับโอเค
เอาละ
นั้นให้กำลังใจน้องนะครับน้องชายสู้ๆนะครับพี่วิทย์ด้วยครับ
ครับสวัสดีครับครับ
ครับ